เจริญสุข
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อาชักแรกตัวกองอ่ะเอาก็เปิดลงก่อนยกมือ วิ่งวอนกลับไหว ฝากชื่อสอนรัก ดาวร้าย ลิเกน้องใหม่หน้ามน อย่าพึ่งผักใส ดาวร้ายสอนรักมาเจออุปสรรค แล้วเสือ ถ้าร้องไม่หนิ่งเหมือนสมิงภาคเหนือ ท่านอย่าพึ่งเบื่อระพึ่งบน ยังไม่ดังไม่เด่นนะเอ็นนะดูด้วย ได้โปรดจงช่วยคอยเชียร์ก็ช่วยกันโปรโมทคู่รถมีเดียช่วยชมมาช่วยเชียร์ปวงชน เราลองเข้าเรื่อง มีเปลืองเวลาทหารเก่งกล้า ทรงกฎ ความโหดสาหัสนะกันยิ่งกว่าสัตว์โหด ไอเรื่องคิดโคตรนะเข้มข้น พระเป็นกษัตริย์ชาติสิงห์ พยองเย่อหยิ่งใจยักษ์ บ้าอำนาจ ขนาดหนักใครเป็นปอระปัก ต้องปน ว่าชื่อเสียงโด่งดังนะเที่ยวสร้างสากดาใครขวาง ก็ฆ่าล้างโคตร ฮัลละไอ้พวกแมงเม่าหรือไอ้เหล่าฝูงมดน้องมันต้องสลดถอยหล่น หระนักรบทั้งหลายในใต้ราเรียกข้าราชาทรชน
น้ำขุนชกาศ ผู้กล้า อยู่กับราชา รับใช้ นี่แหละดาวร่าไว้ร้าย ไม่เคยจะหมาย มองมน นิสัยเยอะยิ่งยิ่งใหญ่ ทั่วทั้งหลายยอมรับ ฝีมือก็เด่นจนติดอันดับฝีมือก็เด่นจนติดอันดับ ไม่มีใครทราบผมไม่สน
ทหารเก่ง ใจกล้า นักรบแนวหน้า และสนาม ฝีมือกูนั้นเชิญผู้นำ ใครไม่ทำตามมองมน หากใครมาทำห้องขัด กูนี้จะตัดหัวโยน
ข้ากระหม่อมขอกราบใต้เบื้องยุคลบาทพระผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินด้วยเถิด
เจริญสุขเถิดทั้งสองทหารคู่พระไทยด้วยข้า ข้ากรกฎ เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แห่งแผ่นดินพาราณสี ไม่มีใครกล้าคิดต่อกร เป็นกษัตริย์กระหายศึกกระหายสงคราม ชอบไล่ล่าอาณานิคม กูอยากจะรู้ ว่ายังมีดินแดนแคว้นใด ที่สมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร
ณ บัดเพลานี้ แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ พร้อมด้วยธัญญาหารทุกสิ่งอย่างนั้น ก็คงจะไม่พ้นเมืองขององค์กษัตริย์ทินกร
<laughs> อย่างนั้นระวัง
ขอเดชะได้ทรงโปรด หากพระองค์ได้เมืองขององค์กษัตริย์ทินกร มาอยู่ใต้อาณัติแห่งพระองค์ หัวมุมเมืองต่างๆ ต้องเกรงด้วยบารมีของพระองค์เป็นแน่
ต้องอย่างนี้สิว่าทหารของกู เพราะฉะนั้นมึงสองคนฟังคำกูให้ดี กูจะยกทัพเข้าสู่แผ่นดิน ทินกร มึงเป็นทัพหน้า
พระเจ้าค่ะ
มึงเป็นทัพหลวง ถ้ามาดแม้การทำศึกในครั้งนี้ใครกำชัยชนะได้แล้วก็กูจะมอบรางวัลให้อย่างงาม
รับด้วยเกล้า
พระเจ้าค่ะ
บอกทุกคนอย่ามัวช้า เอิงเอิงเอยมุ่งหน้าไปเออ กูจะชิง เอาชัยเอิงเอย เมืองทินกร พวกเราจะขอด่า เอิงเอิงเอยฟังพาทีง อย่ากลัวพ่ายตายเป็นผีเอิงเอย ดังคำเรา ทุกคนจงเดินทางเถิด
ผู้มีศักดา อยู่เมืองนา ดาน ผมเป็นทหารมีระดับ ศัตรูเหล่าลาย แพ้พ่ายจะลาบ อยู่ใน สภาพเตรียมพร้อม อยากคิดช่วงชิง ทั้งหญิงและชาย อยากเห็น ประเทศไทย ออมชม
เฮ้ยหยุด
จะเป็นใครกันเนี่ย
ระบอกให้รีกทางให้อย่าได้ขวางตราทัพให้รีบหัดถอยกลับ ไปดีกว่า เงาว่าหัวนะมึงหายตายห่าหากกูไม่ปาดรัธนานอบน้อม
ฮือเดี๋ยวจะฮือไม่ออก มาลองกันดูจะสู้แบบไม่กระดะ แต่ทำไมใครมานี่แดง ไม่หวังปองดองเดี๋ยวจะดองแดงอยากคิดรุนแรงหวานร้อม
อย่าทำหน้าเก่า เมื่อเจอกัน
มาเลย
อย่าทำกากันอวดเก่ง ใช่อวดเกียงไกร ไม่กลัวเก่ง ไอ้พวกคนเก่งละเพียงพร้อม
ฟังคำกระทู ของกูจะท้า ไม่งั้นถูกฆ่าคมขี ท่านอย่าคิดกระด้างน่าทำอวดดี วันนี้น่าเป็นผีเตรียมพร้อม
เอามาเลย
ถ้าหากไม่อยากตายดวงตก ขอร้องให้มึงยกท่องยอม
ขุนเก่งขุนกล้าฆ่ามัน
มาเลย
องค์พระประมุข มิ่งเมือง ศักดากระเดือง เรื่องเดช ปกครองคุ้มค่า อาณาเขต ทุกประเทศ รู้ทั่ว
ฉันเป็น นี่จอมนาง อยู่เคียงข้าง ทิศกาย ไม่เคยจะหนี ไปไหน ทำเรื่องเลวร้ายคิดชั่ว
เจ้ารัฐเอ๋ยรัฐเคล้า ชีวิต มีเศร้า มีสุข ชีวิตของสาวแสนสนุก ฉันมีความสุข ไม่มองมัว
พูดถึงพันธมิตร เราก็มี อยู่กันที่หลายเมือง ไม่สร้างความแค้นให้ขุ่นเคือง ทุกหัวมุมเมืองก็ไม่มัว
เพคะ
อยู่อย่างสันติ มิต่อต้าน ให้เหล่าทหาร หมดห่วง หมดสิ้นความทุกข์ มีสุขทั้งปวงแสงสุขโชติช่วง ไม่ชั่ว เห็นลาษฎร นั้นปองดอง เป็นคนดีของ ครอบครัว เจริญสุขเถอะรัดเกล้า มีอะไรลึกขุนพลกู้เกียรติ
ทรงได้โปรด ตอนนี้ กองทัพของกษัตริย์ทรงกฎ ประชิดติดหน้าด่านเมืองหน้าด่านแตกแล้วพะยะค่ะ
ทำไงดีเพคะทูลกระหม่อม
เมื่อบ้านเมือง มีศึกมีสงคราม เราจำเป็นจะต้องนำเหล่าทหารออกไปสู้รบกับกษัตริย์ทรงกรดผู้กระหายศึก แต่ครั้นพ่อ จะทิ้งให้ราชธิดาอยู่ภายในพระราชวัง ส่วนเจ้า พี่ก็เป็นห่วง
หม่อมฉันขอเสด็จตามไปด้วยนะเพคะ
ด้วยมีราชโอรสองค์น้อย
หม่อมฉันไม่ยอมอยู่เพื่อประเทศชาติบ้านเมือง หากแม้นจะตายก็ขอตายเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระองค์เพคะ
เอาเช่นนั้นเหรอ
หม่อมฉันด้วยเพคะเสด็จพ่อ
ก็ได้ถ้าขืนปล่อยไว้ในเมืองก็จะเป็นภัยอันตรายหากทหารของทรงกฎยกทัพตลบหลังพวกเราจะพากันตายหมด กู้เกียรติเอ้ย
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
จงสั่งทหาร จัดเตรียมให้พลให้เตรียมพร้อม
พะยะค่ะ
เราจะยกทัพไปสู้กับไอ้ทรงกรดมันบัดนี้ สั่งเคลื่อนพยุหะ โยธาหาร เป็นราชองค์การ เร่งด่วน กู้เกียรติสันทัด รีบจัดขบวน เสียให้ครบถ้วนดูทั่ว
ฟังคำราชา เจ้ามาตัดชัย ผมเองก็ไม่อยู่ช้า ฟังราชัน คำบัญชาจะปราบพวกคนช้า คิดชั่ว
เราจะเตรียมตัว สู้กันแค่ตาย ไม่ยอม ให้ภัย ใกล้ตัว
ทรงเสด็จเลยพะยะค่ะ
ตามพี่มาเถอะ
มากันแค่หยิบมือเดียวเดี๋ยวก็ตายห่าหรอก
แน่นอนล่ะ
ระวังตัวไว้
ระทำไมอยากสินนะหาบอกระทินกร ไรรีบมอบพระนครนะก็ให้ข้า ระทำไมอยากสิ้นระบอกทินนครให้มอบนครนี้ให้ข้า ระทำไมยกให้ เดี๋ยวตายหาหระยมัวชักช้าเฉชาย
เมื่อทัพต่อทัพเรามาปะทะ กูในฐานะ ผู้นำจะไม่เอ่ยเขา กล่าวคำ ไอ้พวกระยำทั้งหลาย
นี่พวกศัตรูนะบอกให้รู้ต้องตายณวันนี้ วอดวายขาดวิลเฮ้ยมาเทียบมาท้าเฮ้ยกูมาถึงถิ่นเฮ้ยมาเทียบมาท้าฮานากูมาถึงถิ่นเดี๋ยวจะต้องสิ้น มองใส
ระบอกชีวิตนี้ มึงยังมีหวังระบอกว่าชีวิตนี้ มึงยังมีหวังให้มึงรีบมอบหวังโดยไว
ถ้ารักตัวกลัวตาย ทำตามขององค์กษัตริย์เราเดี๋ยวนี้
หัวใจมนุษย์ มันสุดจะหนี
ตายแน่
มาแค่นี้
เจ้าเป็นแบบนี
อย่าปล่อยให้มันหลุ้ดไปได้
นี่นา
คุยเหรอ
นี่ขนาด เห็นกันต่อหน้า ลับหลังน่าจะหนา แค่ไหน
แน่ๆมาว่าเราซะได้
ไม่ลงเลกลคุณพ่อกูเกียรติ แต่ถ้าถูกเยอะเหยียดก็ไม่ยอม ไอ้หน้าใสๆอย่างไรก็อ่อนซ้อม มับคิดนอบน้อมรู้ไหม
ได้ฟังทรงกรด มึงคงโหดมาแต่เด็ก ฝีมือคงเป็นเอกกลาด ถึงมีวิชา สามารถ เราก็ไม่ขยาด โยกย้าย มึงไม่ใช่เสือ หรือสิง กลัวเจ้า ไม่จริง ถอดใจ
ทรงได้โปรด
ขอเดชะได้ทรงโปรด
เจ้าก็เช่นกัน
เจ้ากระหม่อมว่าอย่ามัวปาใสให้เปลืองน้ำลายกับไอ้พวกนี้ให้มากมาย
ดูแลพวกเราให้ดี ดูแลราชไว้ดี
เพราะฉะนั้นมึงฆ่ามันได้เลย
รับด้วยเกล้าพี่
รับด้วยเกล้าไว้ค่ะ
อย่าปล่อยให้มันมีชีวิตรอด
ขายดาบ
กาลเกต หนีไปก่อนเร็ว
พระองค์
ตามมันไป
พระเจ้าค่ะ
เสน่ห์ สง่า งดงามซะเหลือเกิน คุณนิกูล
เสียงจาก รุ่งโรจน์ดารัง ขอฝากภาษา ลิเก ในบทบาท มาดเท พระเอก ลิเก เกียรติโก ได้รับเกียรติ เข้าสังกัด กับบริษัท สร้างศิลป์ โรส มีเดีย สร้างศิลปิน มีอัศวินมือโป
ใช่
ฝากลิเกภูธรครับท่าน โปรดจงสงสาร ผมที
ลิเกต่างจังหวัด
ท่าน ดีจริงหนอสวัฒนี น้ำใจท่านมี ไม่ได้โม โทท่านนี้ ดีนัก ท่านให้ ความรัก ไม่น้อย ขอฝากใจ เป็นสายสร้อย เหมือนเกี่ยวร้อย ลูกโซ่ ขอฝากน้องพี่ ทั้งสี่ภาค ฝากลิเก ปากน้ำพอง
ลิเกนครสวรรค์เมืองมังกร ลิเกต่างจังหวัด อืม ร้องชมร้องเชียร์ เอาไปเลย
เอาอะไร
สิบปี เซ็นสัญญาไปเลย
นี่กูนามผมนี้ ทุกวันนี้ ก็ได้บุญบารมีของพ่อและแม่ฉันได้สร้างเขาไว้
สวัสดีครับคุณนิกูล
เดี๋ยว
อย่าอย่าอย่าเรียกผมเป็นคนใช้นะครับถือว่าผมเป็นคนสนิท
แก เออ
คนสนิทชิดเชื้อและใกล้ชิดมากกว่าใคร กุ้งครับกุ้งกุ้ง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้กุ้งแบบนี้แล้วเหรอเนี่ย
เออ กุ้ง
ไปศัลยกรรมที่ไหนมา
อ๋อคนละกุ้ง คนละกุ้ง
กุ้งกิติคุณน่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ล้อเล่นถ้าฉันไม่มีแกทุกวันนี้ฉันก็คงเหงาเพราะฉันไม่มีคู่ครองไม่มีลูกไม่มีเมีย
แหมคุณก็พูดแบบเนี้ยทำให้กุ้งอ่ะ คิดว่าคุณ
เฮ้ย
ต้องมีอะไรอะไร อะไรกับกุ้งบ้างล่ะ
ไอ้กุ้ง
ถึงว่าไม่ยอมมีครอบมีครัวไม่ยอมมีเมีย
หยุดหยุด
อย่าบอกนะ
ทำไม
ว่าคิด
คิดอะไร
คิดว่าอยากจะตีท้ายครัว
พูด พูดแล้วหันหลังให้หมายความว่ายังไง
เออ คือไม่ช่วงนี้ไม่อยากไม่อยากเอาหน้าคุยกับใครไม่อยากให้ใครเห็นหน้าเพราะช่วงนี้หน้ากำลังอยู่ในการดูแลของหมอ
จะกุ้ง แกนี่พูดน่าเกลียดเราเป็นเพื่อนกันนะเนี่ยจะมาคิดอะไร
เออคนสนิทกันแล้วกันท่านแหม
แล้วนี่ทำทรงผมอะไรเนี่ยฮะไปโกนหัวทำไม
เออมิได้โกน
อ้าวไม่ได้โกนแล้วมันโล้นได้ยังไงเนี่ย
หยาบคายเรียกคำว่าโลนอันนี้เขาเรียกว่ารวบตึง ตึงยันหนังหัว
โอ้โหแล้วเอาผ้าเหลืองไปไว้ไหนอะ
ไว้ใต้ต้นโพ ไม่เล่นนะ
ล้อเล่นแม่
ฉอเลาะตลอดเลยท่านก็เออท่านนิกูล
ว่าไง
ไหนๆก็ได้ไหนแล้ว
ทำไม
อยากไปเที่ยวมั่งอะเบื่ออยู่ในบ้านจังเลยอะ
จะไปเที่ยวไหนอะ
ตามแต่จะพาไป
เที่ยวไม่ได้ฉันมีคำสั่งจากพ่อแม่ฉัน
ว่า
พ่อฉันเศรษฐีเกริก กับคุณแม่กริบจงกลเขาบอกไว้ว่าให้ไปเก็บเงินให้หน่อย
โอ้โหต้องไปเก็บต้นเก็บดอกอีก
ใช่
อ้อเซ็งเป็นบ้าเลย
เพราะตอนนี้พ่อกับแม่ ก็แก่หรือว่าชราภาพขึ้นทุกวัน เราต้องไปกัน
ตามใจ
ถือโอกาสไปเที่ยวด้วยเลยไง
ถูกตั้งผมไปเป็นเพื่อน ถ้ามีเรื่องอะไรจะได้ช่วยเหลือกันได้
ดีนะ เออเออ
ผมจะได้ช่วยเหลือได้ช่วยตลอด <laughs> ช่วยสิ้นสุด
ลุงโรดมามอบความรัก ขอทายทัก ทุกทุกท่าน ให้เลิงรื่นและชื่นบาน กาบกราน ใกล้ไกล ไม่ค่อย
แม่นอบน้อมซะเหลือเกิน
ได้มาร้องรำ
อืม
ท่านคงจำ พวกผมได้ ให้รวย สิวิไร เถิดหญิงชายที่ได้
โอ้โห
ชม
เป็นพระเอกที่นอบน้อมถ่อมตน
ไป
มีงานหน้าหานะคณะเนี้ย อืม ลำไม่เสียเวลาคนเดินตามด้วย ไปเถอะไม่ต้องหมุนเดี๋ยวเวียนหัว ไปเถอะท่าน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่